สวัสดีครับ บ่าวบอยขอสวัสดีพี่น้องครับ แม่ๆ พี่ๆ น้าๆ ทุกคนครับผม มื้อนี้บ่าวบอย แล้วก็น้องเมฆน้องไอครับ พากันมาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวครับผม มื้อนี้บ่รู้ว่าดอกกระเจียวเพิ่นสิโผล่บ่ หลังจากฝนตกมาใส่สองมื้อครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวจั่งใดมาติดตามนำกันครับผม สวัสดีครับ บ่าวไอครับ
สวัสดีครับ
พาหลานมาเบิ่งดอกกระเจียวครับผม น้องเมฆไปหม่นไปแก่อะไรแล้วบ่ครับผม พากันย่างเลาะเบิ่ง มื้อนี้ข้าได้ดอกกระเจียวไปลวกนึ่งกินกับป่นครับผม บ่นึ่งกับต้มครับ สิโชคสิหมานบ่ สิพ้อบ่ครับผม <laughs> มื้อเช้านี้น้องไอว่าเขาเจ้าเข้ามาหาดอกกระเจียวแบบหลายคนเลย มีอีหลอกนำบ่ อีหลอกเกิดแล้วติ เอา คันอีหลอกเกิดอยู่หม่องพุ่นสิบ่มีบ่ หม่องเฮาเอาพุ่นเมฆ หม่องเฮาเอาอยู่ดงพุ่นแหม แม่นบ่ แกงใส่หน่อไม้เป็นตาแซ่บแท้อีหลอก อีหลอกแกงใส่หน่อไม้เป็นตาแซ่บแท้ เข้ากันอำลำ เข้ากันอำลำ ผมพอแล้วครับดอกหนึ่ง จิ้ม จิ้ม งัด เสียมออก เสียมออก เออ อุ้ย หัวก็มี
เอาลง
หัวก็มี หัวก็มี เดี๋ยวมันก็เกิดอีกครับผมพี่น้อง ดอกกระเจียวขาวครับ ดอกที่สองครับ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
อยู่ไส
น้องไอ้ น้องไอ้นี่ ดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวแดงครับผมพี่น้อง
โอ้ย งามแท้
โอ้ ขึ้นใหม่ๆ เลยเนาะ
โอ้ย พุ่นน่ะ
โอ้ ดอกแบบงามเลย
งามเลยพี่น้อง
โอ้
โอ้ย พี่น้องเบิ่ง สองดอก
สองดอกครับพี่น้อง
โอ้ย งามๆ เลย หัวกระโปรงใหม่
โอ้ จิ้ม ปาด พี่น้อง พี่น้อง สามดอก สามดอกครับ
นี่ โอ้ ดอกกระเจียวแดงเบิดแล้วบ่นี่
แม่น สามดอก สามดอก พี่น้อง สามดอก
สามดอก ถ่ายมาทัน ถ่ายมาทัน
สามดอก สามดอก
ดอกไม้ ดอกไม้
สามดอก
โอ้ ดอกกระเจียวแดงเบิดแล้วบ่
ดอกกระเจียวแดง
โอ้ย
เอ้ย เงาใหญ่
โอ้ย
เงาใหญ่ๆ เลย
เอ้ย อยู่ใกล้ๆ กันเว้ย
โอ้ งามๆ ครับผม ดอกนี้แฮงงามครับ สามดอก สี่ดอกต่อเข้า โอ
โอ้ยงามๆเลย
้ สวยๆ ดอกนึงครับ แดดแดดครับผม ดอกมาสวยๆ ป้าด ดอกกระเจียวแดดเบิงฝ่า ยามเดือนหาตั้งท่าบาน ครับ
เดี๋ยว
กำลังแตกครับ กระเจียวขาวครับผม
หัวเพิ่น
หัวเล็กๆ ดอกนึงครับ ดอกกระเจียวแดงครับ งามๆครับ เพิ่งบานครับผม
โอ้ย
สีขาวๆนวลๆ เอา
ถือหัวเพิ่นหรือเปล่าหรือหากไหม
ต่อ สามดอกครับผมพี่น้อง
โอ้ยเป็น
สามดอกครับ พี่น้อง สามดอก
เพิ่นสิว่าดอกที่สามไม่ใช่พี่เสือ
โอ้ย ดอกท้อเอียง
ดอกท้อเข็ม
ดอกเข็ม ดอกนึงครับ หัวเขาก็กินได้นะครับ เป็นยา โอ้ ดอกกระเจียวขาวเป็นยาครับผมพี่น้อง เป็นยาอายุวัฒนะ สู้กำลัง โดไม่รู้ล้ม <laughs> โอ้ ดอกนี้ก็สวยครับ สวยตั้งแต่ดอกแรกแล้วครับ
นี่ดอกสวยๆเลยฝนตกมาใหม่
นะครับ ตุ้มๆครับผม
บ่แม่นเขาจะเอาแต่ดอกบานเนี่ย เขาจะเอาพอแต่ดอกบาน
โอ้ย พี่น้องครับ งามแต๊งามว่า งามจนย้อย ดอกนี้บานเพอเวอร์
อันเพอเวอร์
นะครับ
ย่างหาดอกกระเจียวแดงก่อนพี่น้อง
หม่องนี้เป็นป่าเห็ดครับ ป่ามีทุกเห็ด
สารพัดเห็ด
เห็ด เห็ดเข็ม
เห็ดเข็ม นี่คือเห็ดเข็ม
นี่ได้เลยครับ
บ่แม่นมันลักเกิดอยู่บ่ แต่หาบ่พ้อซื่อๆ โอ้ ดอกเพิ่น
มันมีแต่เห็ดเข็มกับเห็ดฮิตะกึ ฮิตะกึ
เห็ดฮิตะกึ
เห็ดหยังวะ
มัตสึทาเกะ เออ ฮิตะกึ โอ้ย มัตสึทาเกะว่าซั่น
เห็ดหยังเกาะ
มัตสึทาเกะ
มัดหยังเกาะ
รัก จำบ่ได้ว่าซั่น
ฮิตะกึ มัตสึทาเกะ
เออ ถูกแล้ว มัตสึทาเกะ เออ มัตสึทาเกะ
มาครับผมพี่น้อง ตามมาครับ
โอ้ย
โอ้ย ดอกนี่แบบบานเปิงเซิงครับผมพี่น้อง แบบสวยงาม
หากใหม่ก็ได้
ยังไม่ออกนะเนี่ย
ดึง ดึงเลย ดึงเลย ดึงขาด ขาดบ่
ถ้าเขาพอซับกับขาด
โอ้ย งามๆครับ เอาหมวกมาแต่ว่าลืมใส่หมวกครับผมพี่น้อง ลืมอยู่รถครับ ใครอยู่นี่ ใครอยู่ผ่า เอาผ้าพันคอมาแล้วครับ แดดร้อนแฮงครับผมพี่น้อง เปื่อยหมดแล้วครับ เปื่อยหมดแล้ว ดินท่วม ดินท่วม <laughs> ดินถม โอ้ย บอกกับบ่ถืก พอยามใดตดยามนั้นพี่น้อง อู้ ดอกนี้งามนะครับผม ตูนเห็ดภูวูอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับ ยอดเพิ่นคือยอดบัวเลยครับผมพี่น้อง
บัว
ดอกบัวขาว อันนี้ก็แม่นครับผมพี่น้อง เขียวขาวครับ
โอ้ย มาพอดีแถมหม่องเดียวเลย
ที่ได้เนาะ
แม่น
ที่ได้บินมาคือนกเจ้า
โอ้ย
ดอกนี่
ปัดที่พ่อก็พ่อเอา พ่อเอาเลย
โอ้ ดอกนึงครับ
อ่ะ ปูนอีกแล้ว <laughs> ซีโด ซีดี
นี่ ว้าว แจ่มๆ มันสาวโคโยตี้ขาขาวยาวอลาด โอ้ อันนี้ก็อวบอัน เต่งตึง เจออีกหนึ่งดอกครับ พี่น้องครับ ดอกกระเจียวขาวนี่เพิ่นเป็นยาเด้อครับผมพี่น้อง หอม บางคนเพิ่นอาจจะคิดว่ามันขิว กะแม่นครับผมพี่น้อง บางพื้นที่เพิ่นก็กิน บางพื้นที่เพิ่นก็บ่กินนะครับ แต่ว่าอยู่แถวบ้านบ่าวบอยนี่เพิ่นกินครับ นี่ดอกนึง
โอ้ย
ขายกับบ่คู่กันเด้อครับผมพี่น้อง ยามเพิ่นบ่มีเพิ่นอึด ช่วงนี้คือถือว่าอึดอยู่ครับ ดอกกระเจียวเพิ่นยังเพิ่งถืกฝนครับผม ดอกอยู่โซนนี้
โซนบนๆ
ดอกหนึ่งครับ ดอกบัวดอกหนึ่ง บานมาแล้วหลายปี
สองดอกพี่น้อง
อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ โอ้ อันนี้หัวเพิ่นครับ บ่ตายเด้อครับผม นี่เอามาแบบนี้ก็บ่ตายครับ เราก็ฝังลงเหมือนเดิม มันดึงบ่ทันได้ครับผม ให้เพิ่นยาวๆแบบ คือไอ้อหย่างก่อนนะ ดอกกระเจียวแดงอะครับผมพี่น้อง ดอกกระเจียวแดงขายาวๆสิ เพิ่นสิดึงปัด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 เอาเลยครับผม
ใช่ พูนว่าซั่น
เฮ้ย
พูนว่าซั่น สี่โดสี่เดอย่างเดียว สี่อย่างเดียว แม่นอยู่ เสียงหลากยาวเนาะ พูนว่าซั่น นั่นเด้ นั่นเด้ ดอกบัว เห็นยัง
ไปบอกแล้ว
เห็นยัง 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 เอา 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 หาพ่อว่าเอา
ใช่ปะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยังเห็นอยู่ เอา
เอายืนเฝ้าเลย ยืนเฝ้า
เห็นยัง เห็นยัง เอ้ย เห็นอีหลีนั่นน่ะ อยู่ต่อหน้าเลย นี่ นี่ อยู่นี่ นี่ อยู่ในนี่
โอ้ย ก็แม่นแล้ว มันอยู่ในพุ่มหมุน เดี๋ยวหาหม่องเดินๆ เดี๋ยวหาเดินๆมาสิเห็น คุณน่ะ อยู่ฝั่งทางผีต่างหาก
โอ้ย พี่น้องเบิ่ง
อะโด ตาผู้เฒ่าแฮงบ่ดี
โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับ ดอกหนึ่งงามๆครับผม ดอกแบบงามเลยครับ ดอกนี้ครับ เฮ็ดจูนพูนอยู่ครับผมพี่น้อง
จูนพูน
สวดผู้วู้ ตูนผู้วู้อยู่ครับผมพี่น้องครับ น่า อู้ ดอกนี้เป็นตาแซ่บเลย
แม่นอยู่ งาม
ปาดโต พี่น้อง แบบเป็นตาแซ่บเลยครับดอกนี้ครับ พี่น้องครับ อีกหนึ่งดอกครับผม นี่ มันออกอยู่นี่
ใส ใส
โอ้ย มา มา มาแคบเอาลูกแล้ว โอ้ ดอกกระเจียวแดงครับ ดอกกระเจียวแดง บุ้ย
งามเลย
ดอกกระเจียวแดงเหงาเพิ่นใหญ่ครับผม ใหญ่และยาว
อย่างเงี้ย
อุ้ย โอ้ย เป็นไงพี่น้อง
นี่ฮอดสีเหลือง
ดอกกระเจียวสีขาวสีเหลือง โอ้ย บ่แม่น สีแดง สีแดง สีเหลือง คือเหลืองคักเหลืองแน่แท้ครับนี่ โอ้ย งามๆครับ
ขาอวบๆเลย
บ้า ก็บ่เห็น น้อยก็น้อยก็น้อย
หน้าตาบ่ดีเนาะ
ว้าว ดอกนี้อย่างสวยเลยครับ นะครับ เอ้ย พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกงามๆ ครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ ครับ เบิ่งครับ ดอกบัว พี่น้องครับ ว่ามันสีดอกบัวครับ บัวขาวกับบัวออกสีชมพูอ่องตองนะครับผมพี่น้อง ครับ เบิ่งดอกนี้ครับพี่น้อง ดอกกระเจียวกำลังออกครับผม โอ้ย ยังงามเลยครับ ดอกงามๆ ครับ เมื่อวานนี้มันอยู่วะ
แม่น มันมานี่แหละ
ตากายใช่ไหมเมื่อวาน เมื่อกี้เขาเห็น เมื่อกี้เขาเห็น
แม่นอยู่ เมื่อคนอื่นเห็นเนาะ
ปาด พี่น้อง ครับดอกนี้ครับ
ยี่หลอกอีกแล้ว
อันนี้เขามาเป็นคู่ครับ แพ็คคู่ โปร 1 แถม 1 ครับผม โปรโมชั่นพิเศษครับ 1 แถม 1
งัดหนึ่งได้สอง
ดอกกระเจียวโดนฝน ดอกนี้ก็สวยครับ หัวเพิ่นอยู่ตื้นครับผมพี่น้อง เพิ่นก็เลยเกิดไวครับ เพราะว่าเพิ่นถืกน้ำ แล้วเพิ่นเปียกน้ำ แล้วเพิ่นก็เลยเกิดไวกว่าหัวดอกกระเจียวตัวใดที่เพิ่นอยู่เลิก เพิ่นยังบ่ทันได้เกิดครับผม จักหน่อยเพิ่นก็สิทั่งเพิ่นดินออกมาครับ สีชมพูอ่องตองใช่ไหม ดอกนี้ครับ นี่อะไร นี่อะไร หรือนี่อะไร เฮ้ย สวย
สองดอกเห็ดเผือกเบิก
เอา
เงา
เงาไหม
หัก
โอ้ อาบูจะบุย อาบูจะบุย ถูกไหมพี่ก็ครับ นี่ สวยๆ <laughs> นี่เป็นผู้โชคดี
แล้วก็จะเลือกไอ้กอจวด
ครับผม
ป่นกับแกงกับแจ่วกะปิอันนี้ แจ่วกะปิสิบ่แซ่บบ่
ลวกกินกับจ้ำแจ่วกะปิแล้ว
แม่นอยู่
ป่นปลาทู
ป่นปลาทูแจ่วกะปิ จ้ำแล้วแซ่บ
ครับผม นี่ครับผม พี่น้อง บ่าวบอยกับน้องเมฆน้องไอครับ พากันหาดอกกระเจียวครับ ได้ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง ดอกนี่จะดอกสวยๆ ดอกแรงๆ ก็มีนะครับ อยู่ข้างล่างครับผมพี่น้อง ดอกแดงๆ ครับ ครับผม งามๆ หลายดอกเลยครับ มีแต่ตุ่มๆ ครับผมพี่น้อง ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณความฮักความแพงครับ อย่าลืมฝากติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้บ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสาน พี่หัวดินถิ่นอีสาน แล้วก็สาวเมฆอีสานพาเลาะครับผม ลูกหลานกระท่อมน้อยสามหลัง ฝากตอนพี่น้องเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา หาอยากหากินไปครับ ตามฤดูกาลครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ
นู่นนู่น
เห็นอีกแล้วปะ เอาเลย เอาเลย งัดทางงัดเลย สาวแหล่พ้อครับดอกหนึ่ง <laughs> สาวแหล่พ้อดอกหนึ่ง <laughs>